หลวงตาเป็นพระ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร
บวชมาก็ไป อยู่ป่า
นางละนิดาเหลืองทิติสกุล
ตรงนี้ก็ได้
เอ้ยพบกับโทรศัพท์
อ่าพี่อ่านก็เดี๋ยวผมจะถาม
อะไรอย่างเงี้ยแหละ
ให้ท่านผู้ชมขึ้นมา
อ่าเปิดแล้วเหรอ
เปิดแล้ว สวัสดีทุกท่านครับวันนี้เรามาอยู่กันที่วัด
วัด
สันติ
สันติกุสุมาครับ
กุสุมานนะมามาถึงได้สักพักแล้วเนาะ
พอถึงได้สักพักแล้วก็ได้พักผ่อนอิริยาบถตามตามสมควรนะครับแล้วก็
อ่านะครับ
เมื่อสักครู่ท่าน
ไม่ได้ไม่ไม่
ตอนนี้ก็ยังคุยอยู่แหละท่านรองผู้ว่านะครับท่าน
แต่ว่า
นิรดาเหลืองทิติสกุลนะครับท่านรองผู้ว่าจังหวัด สกลนครนะครับก็ได้
ได้เข้ามากราบหลวงตา
ได้เข้ามากราบหลวงตาแล้วก็ยังสนทนานะครับท่านเป็น ลูกศิษย์ของหลวงปู่คำดีนะครับที่นี่นะครับเป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิของหลวงปู่คำดีที่นี่แล้วก็บำเพ็ญประโยชน์ในส่วนของ งาน ทำนุบำรุงพระศาสนา แล้วก็คณะสงฆ์มาโดยตลอดตั้งแต่ท่านอยู่หนองคายท่านก็ได้มีการปรารภเบื้องต้นกับหลวงตาสักครู่แอบฟังมานะครับแต่ก็จะให้แอดมินพาไปชมบรรยากาศนะครับ
ไปชมบรรยากาศใกล้ๆไป
ไปล้างน้ำน้ำให้สะอาด
สวัสดีทุกท่านนะครับก็
ก็พอดีไปล้างเสร็จกลับ
ตามที่ได้แจ้งไว้ว่าเราจะพา มาถึงแล้วเราก็จะแจ้งบรรยากาศนะครับแต่ว่าก็พักไปก่อนแป๊บนึง
ไป บางทีมันมันเราเมารถมันทำลายทำลายอะไรนี่กัน ทำลายอะไรมันซะก่อนนะทำลายกำแพง เออทำลายกาดมันก่อน มันก็คุยกันสนุกนะเพราะเราไม่ค่อยเปิดใจ รู้ไหมว่าจีสาม ไอ้สังขารสาม ที่วิสาขาไปถามพระพุทธเจ้า สังขารสาม กายสังขารวจีสังขารมโนสังขาร อ่าเห็นไหมทุกวันนี้มันเป็นวจีสังขาร พูดเพราะ คือปรุงแต่งอ่ะ ปรุงแต่งมันพูดมารยาทมารยาทรู้สึกว่าข้าว่ามารยาทคือมารยามารยาทมารยาทมันก็เลยเอ่ออ่าคล้ายๆพูดไม่ตรงเท่าไหร่รักษาอะไรอย่างเงี้ย พวกเราก็เลยติดอยู่ ในกรงขังพวกสิ่งพวกนี้ นะ เห็นไหมครูบาอาจารย์บอกว่าขนาดตายก็ยังถวายชีวิตภาวนา แต่ทุกคนถวายจริงหรือเปล่า นี่สิ เพราะมันวนไปกลับกลับไปที่เดิม นิสัยเนี่ยสันดานอุปนิสัยปัจจโยนิสัยจะเหมือนเดิมกลับไปที่เดิมซ้ำๆซ้ำๆแม้แต่มาบวชก็ตาม มันจะกลับไปเรื่องเดิมๆมาแหละ เหมือนเหมือนเหมือนครูบาอาจารย์เรียกว่าอะไรนะหนอน เขี่ยขึ้นจากมูดจากคูดมันก็ ลงไป แน่แน่แน่ ถ้าไม่การการการมาพัฒนาตัวเอง ภาวนาแปลว่าพัฒนา แต่ไม่ใช่พัฒนาวัตถุ มาพัฒนานิสัย เห็นไหม อ่าส่วนมากอ่านิสัยเดิมๆมันจะส่งผลสู่ปัจจุบัน แต่ตอนนี้เรามาขัดใจ
พี่อาเทศกี่ทุ่มกันเนี่ย
อ่ามาขัดใจมาข่มใจมึงมึงกูไม่ไปกับมึงเหมือนหลวงตาพวกเรามาบวชอย่างเงี้ย
อ๋อก็ ก็ตอนนี้ก็คือกำหนดการนะครับ
ปกติพวกเราก็คนธรรมดาใช่ไหม
เปลี่ยนเป็นสองทุ่มนะครับสนทนาธรรมนะครับส่วนหนึ่งทุ่มก็
มาบวชมันจะทุกข์นะ อ่า ทุกข์มาก
สนทนาอยู่ที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะครับ
ต้องขัดใจมัน เคยอยู่กับลูกกับเมียมันเคยอยู่กับ
ก็ท่านหลวงตาสนทนาธรรมเสร็จแล้วท่านหลวงตาก็จะเดินทางกลับ
สะดวกสบายอย่างเงี้ยขัดใจให้ลำบาก
ที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เลยนะครับจะไม่ได้อยู่ จนถึงพรุ่งนี้เช้า
หลวงตาก็เลยว่า
นะครับ เชิญเชิญเชิญเข้าไปกราบได้เลยครับ เข้าไปได้เลยครับ
พวกเราทุก ที่ทนได้ยาก คือการขัดใจ ขัดใจทุกที่ทุกทุกมันไม่ใช่ทุกข์เพราะความไม่มีนะ มันทุกข์เพราะความไม่พอ เห็นไหม ทุกวันนี้คนทุกข์ขั้นไม่ความยากจนนี่ไม่ใช่ทุกข์
ส่วน ใครจะ ฟังธรรมะก็เป็นสองทุ่มนะครับวันนี้ พี่เจี๊ยบพิลาสวัสดีครับพี่เจี๊ยบพิลาก็มา จากขอนแก่นเนาะ
ค่ะ
จากขอนแก่นสวัสดีครับ ก็ ญาติธรรมต่างๆนะครับก็ นะครับมีลูกอะไรมาบ้างครับวันนี้
เยอะค่ะเยอะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีทุกท่านมีรูปหลวงตา
ได้แล้ว
เอามาให้เซ็นให้ใช่ไหม แล้วก็มีรูปโอ้ครูบาฉ่ายด้วย
ใช่
ยกยกขึ้นให้ดูหน่อยครับ
เอามาไม่หมด
เอามาเยอะเลยนี่ครับ
ใช่ค่ะใช่
โอ้
รูปหลวงตาหลายเวอร์ชัน
ครับ โอ้มีแต่ภาพสวยๆนะครับ
ค่ะ
สวยมากเลยเนี่ยนะครับ
เดี๋ยวจะให้หลวงตา
ก็เป็นญาติธรรมอยู่ที่ไหนนะครับ
สกลนคร
โอ้อยู่ที่สกลนครอยู่แล้ว
แม่เน้นชัด
อ๋อแม่ของเนียนชัดเหรอครับสาธุสาธุครับแม่ของเนียนชัดนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับขอบคุณครับวันนี้อยู่ฟังธรรมเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าครับ ก็เอารูปภาพหลวงตานะครับใส่กรอบแล้วก็ รูปครูบาฉ่าย นะครับ มาให้หลวงตาสนทนาธรรม ตอน
ที่มันเอามาว่า
สองทุ่มแล้วก็ขอลายส่งลายเซ็น
โอนไป แล้วโยมเอาไปมันเป็นเป็นพระธาตุมันกลับเอาเรื่องนี้มาเล่นว่าอวดอุตริ
สัญญาณตอนนี้มันไม่ชัดเหรอครับหรือว่ายังไง
ที่เราไม่ได้อวดเพราะเราไม่ได้พูด
ผมก็ใช้ไวไฟของ
คือโยมเขา วันคนเนี่ย
ที่วัดนะครับที่วัดที่นี่มี ไวไฟ เดี๋ยวขออนุญาตเช็ค
แล้วมัน เขาไปอวดกัน
ก่อน
โยมอวดกันเองมันเราพูด
ว่าสัญญาณมันเป็นยังไง
ใช่ไหม
นะครับ
ดูดิ มันพยายามทำทุกสิ่งทางแต่ว่าไม่มี
มันไม่ได้นะครับหรือว่ายังไงครับท่านผู้ชม นะครับสัญญาณภาพเสียงไม่ได้เลยเลยหรือว่ายังไงครับผม ต่อ Wi-Fi ที่ศาลา นี่แล้วนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดู บรรยากาศ อ้าวพี่ถือไว้ เดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศด้านนอกนะครับ นะครับ เพราะว่ามีโทรศัพท์เข้ามาผมก็ว่าแล้ว นะครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างนอกครับว่า เป็นยังไงนะครับ ชัดเจนอยู่เนาะสะดุดไปหนึ่งช่วงเดี๋ยวผม ขออนุญาต เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง ก็สัญญาณโทรศัพท์ครับตอนนี้ก็อาจจะได้เท่าที่ได้นะครับขึ้นอยู่สัญญาณโทรศัพท์ของพื้นที่ นะครับ แล้วพาไปดูพื้นที่ ข้างนอกกันนะครับ ได้เลยครับครูบานะครับ นะครับ นะครับ ยังปกติอยู่นะครับตอนนี้นี่ก็เป็นลานที่จะแสดงธรรมวันนี้นะครับช่วงเย็น นะครับ เป็นงานมุทิตาจิตลำลึกนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆ นะครับ นะครับ มางานมุทิตาจิตลำลึกนะครับพระราชมงคลนายกหลวงปู่คำดีนะครับ นะครับก็จะมีพระครูสุทธิธรรมสังวรนะครับ พระเทพวชิระรังสีนะครับแล้วก็พระสิ้นคิด นะครับที่จะมาแสดงธรรม นะครับกันวันนี้เนี่ยนะครับ เป็น เขาเรียกอะไรนะ นะครับ <coughs> ธรรมาสน์เขาเรียกธรรมาสน์นะครับ ก็ นะครับ สัญญาณโทรศัพท์ก็ มีอยู่นะครับ มีอยู่ นะครับส่วนเสียงก็ได้อยู่นะครับ นะครับก็พอรับชมกันได้อยู่ครับเนี่ยนะครับ ลานก็ ประมาณนี้นะครับที่จัดไว้ นะครับ นะครับถ้าติดขัดตรงไหนก็แจ้งได้เลยนะครับ เนี่ย แล้วผม เนี่ย ประมาณนี้ นี่เป็นเจดีย์พิพิธภัณฑ์นะครับ ของหลวงตาคำดีเดี๋ยวพาไปดูกัน <coughs> คุณมากกี้ร้านลุงเน่งบอกว่า ขอกราบนมัสการลุงศิลป์โอ้ยหลวงตาศิลป์ขอไปครับ อรหันต์ร้อยล้านมาเร็วพวกเรามาฟังธรรมของพระอรหันต์ร้อยล้านกันครับผม อ้าวสาธุนะครับสาธุสาธุนะครับ ก็ขอให้ได้มากกว่าร้อยล้านดีกว่านะครับ ร้อยล้านน้อยไปมันไม่พอสร้าง นะครับที่พิษณุโลกนะครับมีคนถามมาบ่อยนะครับว่า สร้างหรือยังสร้างหรือยังนะครับเวลา มีคอมเมนต์เข้ามาถามใน อ่า YouTube นะครับ อ่า อากูนะครับที่ถวายที่เนี่ยนะครับ มูลค่าที่เขามันเยอะนะครับมูลค่าในการประเมินเขาเป็นพันล้านนะครับเขาจะทำโรงแรมนะครับ ในช่วงติดโควิดนะครับอากู เป็นเจ้าของโรงแรมดังที่พิษณุโลก นะครับทีนี้ลูกชงลูกชายอะไรเขาก็ไม่ รับมรดกนะครับก็ไปเข้าทางธรรมกันหมดนะครับมีสถานปฏิบัติธรรมด้วยที่นั่นนะครับ เราก็เคยไปมาแล้วนะครับแล้วมี ท่านก็ทำเพื่อการกุศลหลายอย่างอยู่นะครับลงลงโรงเรียน อนุเคราะห์เด็กหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ทำส่วนของภาคสังคมอยู่ประจำนะครับทีนี้นะครับท่านก็มานะครับ ศรัทธาในองค์หลวงตาสินทรัพย์เรานะครับก็ ไปพบท่านหลวงตาสินทรัพย์ก็ในค่ำคืนนั้นน่าจะตัดสินใจนะครับ ที่จะถวายที่ตรงข้างๆสนามบินนะครับที่ เขาบอกว่าอา อากูเคียงเนี่ยเอออากูเฉยๆนะครับ ก็ บอกว่าแบบยึดติดกับที่ตรงนี้มากๆนะครับเพราะว่าหวังว่า บั้นปลายชีวิตตรงนี้จะ เสียงมันไม่ได้เลยครับหรือว่ายังไงมันสัญญาณไม่ดีใช่ไหม ไม่ต้องเหน็บที่หลวงตาก็ได้นะครับอ่าได้ได้ครับเดี๋ยวผมจะวันนี้ผมจะเอาลองวางข้างลำโพงดู นะครับเดี๋ยวจะลองดูนะครับ ก็ ท่านก็ไปปรึกษานะครับกับภรรยานะครับก็เลยตัดสินใจที่จะถวายท่านหลวงตาก็คือถวายท่านหลวงตาก็ไม่ได้ บอกว่ารับหรือไม่รับนะครับถ้าสังเกตดีๆ นะครับเพราะว่า แต่พอมีศรัทธานะครับเป็นอย่างมากเนี่ยนะครับ ก็ ไปที่นั่นนะครับ สัญญาณไม่ดีก็เป็นที่พื้นที่นะครับ ตัวนี้ใช้ เอ ไอ เอส อยู่นะครับบริเวณนี้ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องสัญญาณหน่อยต้องขออภัยนะครับเป็นเรื่องของสัญญาณ นะครับแล้ว ตรงนี้ก็เดี๋ยวผมจะไปลงที่ YouTube เพิ่มเติมให้นะครับก็ มีคนมาถามบ่อยนะครับ อ่าก็ถามในเชิงแบบ ประมาณว่าเขาเรียกว่าอะไรถามแบบ ในลักษณะที่ว่าทำหรือยังนะครับหรือว่าแค่เป็นการโปรโมทอะไรอย่างนี้นะครับ มันสร้างไม่ได้หรอกครับมันต้องใช้งบประมาณสูง นะครับคงหลายร้อยล้านอยู่นะครับตรงนั้นถ้าจะสร้างจริงๆแถมตรงนั้นก็มีโครงสร้างอยู่ด้วยนะครับ ก็ต้องรอนะครับต้องรอปัจจัย นะครับ ต้องรอปัจจัยนะครับ จากผู้มีจิตศรัทธานะครับ
แล้วห้อยคอไว้เลย
หรือ อะไรก็แล้วแต่หรือว่าก็ไม่แน่อาจจะมีปัจจัยจากอย่างอื่นมา
เดินไปเรามี
ถ้าปัจจัยไม่พร้อมก็สร้างไม่ได้นะครับมันไม่ได้หมายถึงว่ามันจะไปสร้างง่ายๆเลยนะครับ นะครับ มันไม่ได้หมายถึงว่ามีใครบางคนนะครับ สมมุติว่า มีคนบางคนมายกที่เปล่าๆให้เรา บอกว่าให้สร้างบ้านอย่างนี้นะครับ เราสามารถทำได้เลยไหมล่ะนะครับถ้าเราไม่มีปัจจัยนะครับเราเราต้องมอง มองให้มันครอบคลุมนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับก็ จริงๆมันก็ไม่ต้องสอนกันนะครับ นะครับถ้าเขามีเจตนาที่จะมาทักทวงถามเรื่องเหล่านี้จริงๆนะครับหรือแค่มาถามด้วยเจตนาอัน ถามใส่ถามอะไรอย่างนี้นะครับบางทีเราก็ดูออกอยู่นะครับดูเจตนานะครับแต่ผมก็ตอบให้ครอบคลุมนะครับ ทั้งสองอย่างนะครับ มันไม่มีเสียงเลยครับ มันทำไมมันเป็นอย่างนั้นนะครับสัญญาณแย่มากอย่างนี้ตอนเย็นเราจะ ตอนเย็นผมจะ Live สดได้ไหมเนาะอย่างนี้ ตายแล้วนะครับ สัญญาณไม่ดีสัญญาณไม่ดีโอเคโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เคยไปเล่นแต่วัดไปเล่นตลกในวัด
เสียงมาหรือยังครับเสียง นะครับ
ก็ไม่ค่อยเอาตังค์พระเท่าไหร่ แต่อาศัยพระซื้อเหล้าให้กินซื้อเบียร์ให้กิน บาปมาก เลวมาก พอมานั่งนึกย้อนกลับไปเฮ้ยเรา
เดี๋ยวขอเช็คสัญญาณก่อนครับ
นรก ให้พระให้เจ้าซื้อเหล้าแล้วกินก็หลังกุฏิผมก็เผลอบนกุฏิท่านแหละ
ถ้าเสียงมาหรืออะไรยังไงก็ฝากหน่อยนะครับ เสียงทำไมมันไม่มี
มีหลายวัด ที่ผมทำแบบนี้
ไม่มีเสียงเลย
แต่ผมก็ไม่ค่อยได้เอาสตุ้งสตังค์ท่านนะ ท่านให้ก็เอาผมไม่เคยขอ แต่ถ้าเกิดว่าเออ วัดไม่สนิท จ้างผมเป็นงาน ธุรกิจเนี้ยโอเคเอาแต่ถ้าวัดแบบรู้จักกันเนี้ยระดับ ครูบาอาจารย์อย่างเงี้ยรู้จักกัน เขาไว้ใจเราไง จัดงานมีมี
ขออภัยด้วยนะครับ
เดี๋ยวนี้มันก็จะมีเรื่องราวอะไรเยอะแยะ
เสียงไม่ดีเอางั้นเอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน
รุ่นที่ผมอยู่แล้วก็มี
นะครับ
ผมเรียกเขาหลวงพี่ก็ไม่ได้เป็นครูบาอาจารย์เราเป็น
นะ ต่อไป
พระนักพัฒนาแต่ท่านมรณภาพไปแล้ว
Facebook ก็ Live สดมีปัญหาเลยนะครับต้องขออภัยจร
คือ อาจจะเป็นมัคทายกหรือเปล่าไม่รู้ผมไม่ขอเอ่ยชื่อวัด
ิงๆนะครับฝั่ง YouTube ก็อย่างที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้นะครับ
เอ่ยชื่ออำเภอ ไม่ขอเอ่ยชื่อจังหวัดแต่ถ้าตลกดูเลยจะรู้เลย
นะครับเรายกตัวอย่างให้ฟังแล้ว
ผมเนี่ยเป็นคนแรกที่นำตลกไปเล่นที่วัดนี้
มันไม่ใช่ว่าการสร้างวัด เป็นการสร้างง่ายๆนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นโหน่งเป็น
ก็มีหลายอย่างอยู่
หม่ำเป็นเท่ง
นะครับ ไม่ใช่เรื่องง่าย
เป็น ส้ม
นะครับ แล้วก็ไม่ใช่ว่ามีเจ้าเดียวนะครับ
ทุกคณะทุกคนดังๆเนี่ย
ที่มีความประสงค์นะครับ ที่จะถวาย
ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายแม้กระทั่งลิเกผมพาไป
ที่ ถวายสถานที่
ที่วัด คือมันมีผลประโยชน์
แม้กระทั่งถวายวัดให้
มันมีตลาดนัดด้วย
นะครับ
แล้ววัดตรงนี้มันจะมี
ถ้าท่านหลวงตาเราก็
สามวัดด้วยกัน
เยอะด้วยนะครับ
วัดเหนือวัดกลางวัดใต้
นะครับ อันนั้นมันเป็นเรื่องของศรัทธานะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของสิ่งที่เขาแสดงออกถึงความศรัทธา
อาจจะเกี่ยวกับ คณะกรรมการ
นะครับ
แล้ว
ตรงนั้นนะครับ
เจ้าวาด
เราก็ไม่ไปก้าวล่วงนะบางคนก็
รูปนี้ไม่ใช่เป็นคนพื้นที่นะเป็นคนอีสาน
ถึงขั้นแบบ
คนกาฬสินธุ์บ้านเดียวหลวงตาเลย
ทำไม ไม่เอาไปทำอย่างอื่นนะครับก็
คือ ท่านมาบวชเป็นพระอยู่นอกวัดก่อน
ทำไมไม่ไปเอาช่วยเหลือเด็ก
พอเจ้าวาดองค์ก่อนเสียมรณะปั๊บ
กำพร้าไม่เอาไปช่วยเหลือคนยากไร้อะไรอย่างนี้ก็มี อันนั้นก็เป็นความเห็นนะครับ
ก็ให้ หลวงพี่ที่ผมเคารพนับถือเนี่ย
แต่ผมมองว่า
ขึ้นเป็นเจ้าวาด คราวนี้คนพื้นมันไม่ใช่พื้นที่คนต่างถิ่น
เราก็ต้องเคารพนะครับ ความเชื่อของเขาด้วยความศรัทธาของเขาด้วยนะครับ
มันก็ขัดผลประโยชน์กันไงไหนจะตลาดนัด
เราก็
ไหนจะมีงานประจำปี
ถ้าเราเห็นว่าสิ่งนั้นดีเราก็ทำดีกว่า
ไหนจะค่าเช่าที่ค่านู่นนี่อะไรในวัดเนาะ
นะ ถ้าเรามองว่าเออ ไปช่วยเหลือโรงพยาบาลช่วยเหลืออย่างอื่นที่เราให้ความเห็นนะเราก็ไปทำเลย
ขัดผลประโยชน์ ตายด้วย
นะครับ เราก็ทำเท่าที่เรามีนะครับ เราจะบอกว่า
เล็บจะเขียวจะดำผมว่ายาสัก
เราไม่พร้อม นะเรามีเท่าไหร่เราก็ทำเท่านั้นแหละนะครับ
แต่พระที่ผม
มันก็จะได้ตรงตามความคิดเรา
ผมรู้จักนะพระองค์นี้ไม่ใช่เป็น
นะครับ ประมาณนั้น
พระ
เนี่ยนะครับ
เกี่ยวกับ เกจิไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่สายกรรมฐานเป็นสายแบบพัฒนา
สัญญาณไม่มีของผม
คือท่านพัฒนาวัด
นะครับ เสียเสียเสีย
แบบได้สะอาดมากแล้วก็
สัญญาณบ่ดีว่ะ
ใหญ่สวย ก็มีพระหลายรูปนะ คือผมจัดงานที่ไหนนะท่านก็จะเอาปูเอาปลาอยู่ใกล้ทะเล เอาปูเอาปลาเอาของหวานอะไรไปให้ ท่านก็เป็นถือว่าเป็นพระที่อัธยาศัยดีมีเมตตาองค์หนึ่ง แต่ท่านก็มรณภาพไปแล้ว แค่นี้แหละ อย่าว่าแต่ฆราวาสเลย พระก็เหมือนกัน อันนี้ผมผมผมไม่ได้ว่านะเพราะความสัตย์จริงมีการกลั่นแกล้งกัน อืมโลกใบนี้มันก็แปลกเนาะมันก็แปลก ดีเด่นไม่ได้ ดีเด่นเนี่ยอยู่ไม่ได้
ดีเด่นเป็นภัยเหรอพี่
ใช่ดีเด่นเป็นภัย แล้วก็จะมีมารเขาบอกมารไม่มีบารมีไม่เกิดนั่นแหละเหมือนหลวงตาช่วงนี้กำลัง หลวงตาพูด อันนี้ไม่ได้ชมหลวงตานะ พูดก่อนที่พี่เข้าพอพี่เข้ามาอยู่ได้เก้าวันแยกกับหลวงตา ก่อนที่พี่จะไปจับไปเออไปอยู่ที่วัดจะไปไปอยู่ที่ประจำเลยอ่ะ เจอหลวงตาวันที่หนึ่งหนึ่งตุลา นอนคืนหนึ่งวันที่สองกลับ กลับกรุงเทพพอถึงนางรองพี่ก็ซัดเบียร์ขวดหนึ่ง วันที่สามพี่ไปถ่ายละคร มีคนเอ่อ มาหา พอถ่ายละครเลิกเสร็จปั๊บชวนไปกินเอ่อไปกินไวน์ดื่มไวน์ไปกินกับข้าวพี่บอกพี่ไม่ไป พี่ก็ไปหา เอ่อไปหาผู้ใหญ่ ไปนั่งหาคุยกับพี่ปงพี่เป็ดอะไรเงี้ย พี่เป็ดเอาทีให้ไวน์ให้บังคับให้กินไวน์ แล้วบอกพี่ผมผมผมหยุดแล้วเฮ้ยไวน์ไม่ใช่เหล้าผลไม้ผลไม้หมัก ก็เลยไว้ผมแก้วนึงผมก็จิบจิบนะจิบแบบลิ้นแตะๆเพื่อไม่ให้เสียมารยาทดีหาว่าตอแหลไง แตะๆกินน้ำเยอะๆก็ไวน์แก้วนึงก็อยู่ตรงนั้นแหละไม่ยุบอ่ะ ทั้งคืน จนพี่เป็ดบอกเออ บอกไม่เป็นไรพี่ผมหยุดพักตับแล้วผมผมไม่ได้บอกเลิกหยุดพักตับ นั่นแหละ ก็ตั้งแต่นั้นมาก็ สีไม่กินเหล้าอีกเลย บอล ไม่ใช่บอลเชิญยิ้ม การพนัน เมื่อก่อนเล่น ด่าไอ้หนูเชิญยิ้มไว้เยอะ เออแปลกเลย แปลกมากนะน็อต
ครับพี่
คือเรียกอะไรอะ ว่าเขาอีเหนาเป็นเอง เอาจริงนะ มันเป็นกรรมป่ะ
แน่นอน
พี่เคยว่าไอ้หนูเชิญยิ้มหนูคลองเตยอ่ะมึงจะเล่นทำไมนี่นั่งสูบบุหรี่
แน่นอน
แล้วเปิดไอ้วิทยุ ที่ไอ้ที่ไอ้วิจารณ์ไอ้ไอ้ที่ที่บอลเตะอ่ะ เก้าเก้า พี่ป๋องพี่ป๋องพวกพี่ป๋องอ่ะ พวกพี่ป๋องไอ้เก้าเก้าไอ้เก้าเก้าจุดศูนย์ศูนย์อะไรอ่ะนั่นแหละเก้าเก้าแหละสถานีบอลไม่ไม่วิทยุเลย
เพจเพจนะภาคบอล เอาไม่ใช่
อืมแบบพวกภาคบอลไง แต่ไม่ใช่พวกเล่นการพนันนะเขาจะบอกเอ้าเอาคนนี้ขนาดนี้แมนยูเตะเขาแล้วเชลซีเชลซีเตะอะไรเงี้ย คือรู้ฟังผลไงไอ้หนูก็ เก่งเก่ง จังหวะพี่จะขึ้นเล่นตลก มึงจะเล่นทำไมวะไอ้หนูเอ้ยคือในฐานะพี่เป็นพี่ไง มันเขาก็ยิ้มเขาก็ไม่ได้พูดอะไร คนมันชอบอะเนาะ ด่าเขาไว้เยอะเข้าตัวเอง กรรม ด่าให้หนูเยอะ เล่นรู้ทุกลีก ฝรั่งเศส เยอรมัน อังกฤษ
หมดหมดเงินไปเยอะไหมพี่
โปรตุเกสโรมาเนียนับไม่ถ้วนหรอก
นับไม่ถ้วนใช่ไหม
พี่คิดดูแล้วมัน หลายล้านอะถ้าคิดดูเนาะ
หลักล้านเลย
มันซึมน้ำซึมบ่อทรายไงมันไม่ได้เสียทีเป็นล้าน
อ๋อมันไปเรื่อย
เออมันเสียทีห้าพัน สามพัน
ๆเคยเสียเยอะสุดเท่าไหร่พี่
หมื่นหนึ่งเคยเสียเยอะสุด ตอนนั้นพี่เป็นโต๊ะเองด้วยนะ สิบเก้าคู่พี่รับเองนะ
อ่านั่นแหละเท่าไหร่
คู่ละหมื่น สิบเก้าคู่พี่กินคู่เดียว
ที่เหลือเสีย
นอกนั้นเสียเลยเท่ากับเสียสิบเจ็ดคู่เพราะว่าบอลมันแทงมาสิบเก้าคู่ใช่ไหมกินคู่หนึ่ง
อ่า
กินคู่ที่สิบแปดเนี่ย ต้องไปจ่ายอีกสิบเจ็ดคู่แสนเจ็ด ขนาดเป็นเจ้านะ เจ้านี้ได้เต็มเสียเต็มแต่ถ้าเกิดแทงเนี่ยมันจะได้น้อยเสียเยอะ เจ้าเนี่ย แสนกว่าเสียตอนนั้น มันก็เสียน้ำซื้อโบทรายได้มั่งเสียมั่งแต่เสียมากกว่าได้แน่นอน ดูบอลยันตีสามยิ่งวันวันไอ้ Day for Night วันพวกวันจันทร์เงี้ยวันศุกร์เงี้ยจะมีบอลพรีเมียร์ บางทีลิเวอร์พูลกับแมนยูแดงเดือดนะ ตีสามเงี้ย รอดูรอลุ้นรอเล่น บอลตีห้า จบ มันจะสองชั่วโมงอ่ะ อ่าประมาณนั้นน่ะ สี่สิบห้านาทีครึ่งแรกพักโฆษณา ลงมาเตะอีก เตะตีสามเลิกก็เสร็จก็เกือบเกือบตีห้า หกโมงเช้าดูบราซิลอีก เออ ดูบราซิล ดู ตอนเย็นก็ดูลีกญี่ปุ่น ตั้งแต่บ่ายโมงเตะแล้วแทง ในเว็บ ยิ่งเสาร์อาทิตย์เนี่ยโอ้โหตั้งแต่ห้าโมงเช้าเลยลีกญี่ปุ่น ที่ ชนาทิพย์เห็นป่ะ ที่ไปอยู่อะไรซัปเปาโลอะไร นั่นแหละ ที่ย้ายจากอะไรแชมป์อะไรนะต้องถามโอ้โอรู้จำจำชื่อไม่ได้บอลญี่ปุ่นมันชื่อมันเยอะ เล่นตั้งแต่ห้าโมงเช้ายันนู่นแหละ เที่ยงคืนมันจะต่อด้วย อิตาลี อิตาลีก็จะเตะห้าโมงครึ่ง ห้าโมงเย็น หกโมงครึ่งครับอังกฤษเตะ บางทีก็ทุ่มครึ่งบางทีแล้วก็จะมาเตะสามทุ่ม เตะที่ห้าหกคู่ ตอนหลังเก่งแล้วไงเล่นเลือกเอาเลือกเอา สีต่อตาย นี่แหละการพนัน ถ้าผมไม่เจอหลวงตาก่อนนี่หน้านั้นนะ บอลโลกผมเสียขี้แตกเลย เปิดเปิดเปิดฤดูกาลมา อาร์เจนตินาหรือใครอาร์เจนตินาหรือ อาร์เจนตินามั้งที่เตะกับ ญี่ปุ่นหรืออะไรเนี่ยที่แพ้สองหนึ่งหรือเยอรมันหรืออะไรจำไม่ได้เพราะเราไม่ได้ดู นั่นแหละ สองสามคู่มาเปิดฤดูกาลในโต๊ะกินเลย เนี่ยมันสู้ไม่ได้ อันนี้ผมไม่ได้ยุนะใครจะเล่นก็เล่นไปไม่เกี่ยวเดี๋ยวโต๊ะจะมาด่าผม ก็เล่นไป ก็มีบ้างมีซื้อลอตเตอรี่ลอตเตอรี่บ้างซื้อ แต่งวดนี้ไม่ได้ซื้อเลยเนี่ยใกล้จะออกแล้วมั้งวันนี้ที่ไหน
นะ
วันนี้ที่ไหน
ยี่สิบแปดครับ
ฮะ
ยี่สิบแปด
ดูดิจำไม่ได้ไม่ได้แกล้งนะเนี่ย เออใช่ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ด หนึ่ง
เก้าสามสิบสามสิบเอ็ดหนึ่ง สี่วัน
วันที่สามเอ็ดพี่ก็จะ กราบลาหลวงตาไป หาเมีย
ไปเยี่ยมหน่อย
ไปเยี่ยมมาให้กำลังใจเขาหน่อย ทนายอัศวินบอกพี่ศรีไปดูพี่ปอบ้าง จริงๆแล้วมัน อยู่ตรงนี้มันมัน มันลืมว่าทั้งวันเวลานะเพราะมัน เนี่ยหลวงตามาเนี่ย มันได้เสิร์ฟกาแฟเห็นไหม นี่ดูที่หาตอแหล ไม่ไม่ แผลเลย
เอาไปที่ไหน
ได้เสิร์ฟกาแฟให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านถ้วยกาแฟแก้วไป ได้เสิร์ฟกาแฟ ได้ทำเนี่ย ซักผ้าให้หลวงตา ได้ทำโชว์ทำโชว์ ชงไปแล้วส่งไปให้หลวงตาแล้ว ก็ต่อไปนี้ก็ต้อง หลวงตาเป็นคนเป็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 นพระเข้าหาโยม